เนิร์ดรีวิว
You swore.
สวัสดีครับ นี่คือนัดดานะครับ วันนี้เนิร์ดรีวิวนะครับ มาถึงเวลานะครับ ที่ผมจะได้รีวิวซีรีส์ The Last of Us Season ที่ 2 แบบ Complete นะฮะ คือจริงๆแล้วอ่ะผมมีการทำไว้แล้ว 2 คลิปก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นคลิปสั้นๆ ที่ผมแวะพูดถึงตอนที่ 1 กับตอนที่ 2 นะฮะ เหตุผลที่หยิบ 2 ตอนแรกมาคุยเป็นคลิปสั้นๆก่อน เพราะว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเนาะช่วงไม่ว่าจะเป็น EP ที่ 1 ซึ่งมันก็เป็นการเปลี่ยนในแง่ของบริบทบางอย่างเนื้อหาความเป็นไปได้ที่มันจะนำพาไปสู่ช่วงเวลาสำคัญของเกมนะฮะรวมถึงความจริงก็คือหมายถึงซีรีส์ด้วยแหละ ซึ่งสิ่งนั้นมันก็มาเกิดขึ้นใน EP ที่ 2 นะครับ ซึ่งผมก็คงพูดตรงนี้ได้เลยว่ามันมีการสูญเสียตัวละครที่สำคัญที่สุดอย่างโจ ซึ่งแน่นอนจังหวะนั้นผมในฐานะคนที่เล่นเกมมาก่อน ถามว่าช็อกไหมก็ช็อกอยู่แล้วฮะน้ำตาลินเลยแหละฮะแล้วก็รู้สึกหนักอึ้งรู้สึกถึงความแบบเชี่ยอารมณ์ประมาณว่าคือก่อนหน้านี้เราเล่นตัวละครแอบบี้เนาะนิดนึงเราก็รู้สึกว่าโอเคนางก็เป็นมันก็คงเหมือนแอลลี่แหละก็คือเหมือนกับจะต้องหาทางในการเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่งของผู้ติดเชื้ออะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งมันก็ด้วยความที่มันหยิบกิมมิกนี้มันเล่นนิดนึงมันก็เลยโอ้โหไม่คิดว่าไอตัวละครที่เราเล่นอยู่แป๊บๆเนี่ยสุดท้ายมันจะมาฆ่าตัวละครที่เรารักมากๆอย่างโจนั่นแหละครับมาเลยเป็นความช็อกนะฮะแล้วผมก็เชื่อว่าคนที่ได้ดูซีรีส์ก็คงจะช็อกเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็แน่นอนครับตอนที่ 2 ก็ถือว่าเป็นตอนที่สำคัญและพอๆกันนั้นก็คือเป็นตอนที่น่าจะเรียกว่ามีคะแนนที่ถือว่าสูงที่สุดในบรรดาซีรีส์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นซีซั่นที่ 1 หรือซีซั่นที่ 2 คือหลายๆคนให้คะแนนในแดนที่โห8 9 10แถวๆนั้นนะฮะก็ด้วยความที่มันโอ้โหทั้งแอคชั่นก็ตึงดราม่าก็เจ็บปวดความรู้สึกก็หนักอึ้งนะฮะหลายๆอย่างมันประโคมมาอยู่ใน EP ที่ 2 นะครับแล้วพอจบจาก EP ที่ 2 ไปนะครับมันก็จะพาเราสู่การที่โอเคก็พูดง่ายว่ามันจะมีจุดแวะพักนะฮะมันก็จะมีจุดกลับมาสู่ช่วง slow down นะครับอยู่ช่วงที่แบบค่อยๆบดค่อยๆขยี้นะฮะไม่รีบไม่ร้อนนะฮะอาจจะเรียกว่าเลื่อยเปื่อยมันก็เลื่อยเปื่อยแหละนะครับสำหรับคนที่อ่ะพูดตรงๆเลยผมไม่รู้ว่าใครคาดหวังยังไงนะคือในฐานะคนเล่นเกมนะฮะผมเข้าใจว่าหลายๆท่านอาจจะรู้สึกว่าคือเราก็อยากได้อารมณ์ของการเล่นเกมอยู่ในซีรีส์แต่ผมก็ต้องพูดตรงๆว่าในแง่องค์ประกอบของความเป็นไปได้นั้นมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะฮะถ้าเกิดคุณคิดว่ามันจะต้องสร้างซีนแอคชั่นเหมือนกับคุณต่อสู้ไปกับเอลลี่ตลอดเวลาเนี่ยแน่นอน1คือการลงทุน 2 คือความยากของการจัดการในการสร้างฉากแอคชั่นอะไรต่างๆนะฮะ 3 ความเหน็ดเหนื่อยของนักแสดงนะฮะ ผมก็เห็นใจนะครับ เพราะว่าคือเอาจริงๆในแง่ของการถ่ายทำผมว่าแค่ลำพังเรื่องของการจัดการอารมณ์จัดการกับอยู่กับบรรยากาศที่มันถูกบิวขึ้นมาให้มันเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เต็มไปด้วยโลกที่มันแสนโสมม เต็มไปด้วยคนร้ายๆไม่ประสงค์ดีต่อการอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตึงอยู่แล้วนะ ถ้าเกิดจะต้องมาเพิ่ม tense action กันอีกเนี่ยผมว่ามันก็จะลำบากนิดนึงนะฮะอันนี้ผมเข้าใจมุมมองของคนทำงานเลยไม่ว่าจะเป็นนิวดักแมนเค้กมาซินผมคิดว่านิวดักแมนคือเขาคงจะพยายามที่จะไม่พยายามทำให้ตัวเองเป็นเกมมากเกินไปเพราะอย่างที่บอกเงื่อนไขมันลำบากส่วนเค้กมาซินเขาก็พยายามที่จะเอาเรื่องของความเป็นดราม่าเข้ามาปรุงมากขึ้นเพื่อที่อะไรเพื่อที่ทำให้คนดูรู้สึกหนักหน่วงไปกับสถานการณ์หนักหน่วงไปกับตัวละครมากกว่าที่จะมุ่งกับการที่ว่าเราจะต้องสนุกไปกับการต่อสู้อะไรอย่างนั้นสนุกไปกับการเอาตัวรอดอะไรอย่างนั้นนะฮะคือบรรยากาศมันยังคงอยู่ในเวนั่นแหละมันจะทำให้เรารู้สึกกดดันได้แหละแต่มันแค่อาจจะเปลี่ยนผ่านในรูปแบบการเล่าเรื่องนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่า หลายๆคนก็จะรู้สึกว่า ความจริงมันก็น่าจะทำกว่านี้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะอ่ะผมเข้าใจเพราะผมเองก็ยังคิดเลยว่าเอาจริงๆมันจะมีบางจังหวะเหมือนกันที่ผมเองรู้สึกว่าซีรีส์มันก็แอบโกงเราเหมือนกันอย่างเช่นซีนที่เกิดขึ้นในช่วงโรงพยาบาลนะครับผมก็คิดว่ามันสามารถเล่าให้มันมันกว่านี้ได้เข้มข้นกว่านี้ได้นี่คือทุกอย่างมันแบบโกงเกินไปนะฮะแล้วก็มีจุดที่เรียกว่าเป็น pain point ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นการไล่ล่าระหว่างตัวละคร2ตัวละครที่มันดูแล้วมันออกจะตลกมากกว่าดูแล้วมันจะจริงจังนะฮะมันก็เป็นสิ่งที่โอเคมันก็มีแผลกันได้นะครับผมก็เลยพูดได้เลยว่าซีซั่นนี้ด้วยบริบทอะไรบางอย่างมันก็คงจะเลี่ยงลำบากกับการที่สามารถรักษาแผลทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตอนฉบับเกมแล้วจะไม่หลงเหลือเลยนำมาถึงซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็อาจจะมีบ้างแต่ตรงนี้มันก็แอบจะหลุดตรงจุดที่ผมรู้สึกว่ามันดีกว่านี้ได้นะฮะถ้าเกิดมันมีเวลาให้เวลาเล่ากว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือความจริงจังหวะซีนโรงพยาบาลเนี่ยมันทำให้เราได้เห็นภาพเลยนะว่ามันโอ้โหความวิปลาสของการแพร่เชื้อเนี่ยมันไปถึงเบอร์ไหนอ่ะคือภาพตอนที่เราดูเล่นเกมอ่ะเราก็รู้สึกอึ้งเลยนะแต่พอมาเป็นการมาทำเป็น production แบบภาพยนตร์อ่ะใช้คำว่าภาพยนตร์เลยก็ยังได้อ่ะรู้สึกว่ามันเล่นใหญ่มันเล่นแล้วแบบเฮ้ยมันดูมันดึงไปอยู่ในสถานการณ์ตรงจุดนั้นอันนี้คือความ magic ของ production design แหละที่มันพาเราหลุดไปอยู่ในซีนนั้นของซีรีส์อะไรอย่างนั้นนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมก็แวะพูดในระหว่างทางแล้วกันว่ามันก็จะมีส่วนที่ผมทั้งชอบในระหว่างเส้นทางไม่ว่าจะเป็นเรื่องดราม่าเรื่องความสนุกสนานการที่เขา building ในสิ่งที่เกมมันทำได้ดีแล้วล่ะแต่ภาพยนตร์ซีรีส์มันก็สามารถทำให้มันมีความเห็นประจักษ์กับตาได้แบบที่มันเจ๋งมันดีว่ะคราวนี้มาสู่อีกหนึ่งตอนที่หลายคนน่าจะชอบกันมากก็คือ EP ที่ 6 EP ที่ถือว่าแน่นอนมันเป็นการเฉลยที่เอลลี่รับรู้เรื่องราวของโจ กับการช่วยเหลือเธอได้อย่างไรนะฮะคือมันก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่ความจริงมันตั้งปริศนาไว้ในระหว่างเส้นทางในการเล่าเรื่องมาถึง EP ที่ 6 แหละว่าเอ๊ะมันคือจุดไหนนะที่เอลลี่รู้ความจริงเพราะว่าคนอย่างโจผู้ร้ายปากแข็งสักขนาดนั้นเขาจะยอมบอกจริงๆหรออะไรอย่างนี้นะฮะก็เรียกได้ว่ามันจะเป็นการไล่เลียงความรู้สึกนะความรู้สึก2ช่วงเวลาช่วงเวลาแรกๆก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะเรียกว่ามันเป็นความสวยงามของความสัมพันธ์ระหว่างโจกับเอลลี่ก็ใช่แหละนะครับแล้วก็มีจังหวะที่ต้องพูดได้เลยว่าในฐานะคนที่เล่นเกมมาแล้วมาดูฉากซีนนี้อีกรอบนึงนะฮะซีนที่เกิดขึ้นในพิพิธภัณฑ์เนี่ยโอ้โหน้ำตาปิ่มอีกรอบนึงอดไม่ได้จริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องเบลล่าแรมซี่นะฮะหรือเปโดรปาสคาลนะครับเคมีมันแบบผูกจิตผูกใจเหลือเกินเล่นกันแบบรับส่งกันแบบมันยังมีเส้นแบ่งระหว่างความเป็นพ่อเป็นลูกกันแหละแต่เหมือนกับว่าตัวละครอย่างเอลลี่เองเขาก็ไม่อยากจะผูกกับการเรียกโจว่าพ่อขนาดนั้นแต่ถามว่าถ้าเกิดในชีวิตเธอขาดคนอย่างโจไปได้ไหมมันก็ไม่ได้เช่นเดียวกันซึ่งมันก็ถูกมาเล่าในช่วง EP ที่ 6 ทั้งส่วนของความสวยงามและส่วนของความร้าวรานนะฮะซึ่งก็ส่วนความร้าวรานมันก็มีการพาเราย้อนกลับไปฉลับไป EP 1 อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะขยี้ซีนที่เกิดขึ้นริมระเบียงนะฮะซึ่งก็โอเคมันก็อาจจะเห็นตอน EP 1 ว่าเอลลี่ไม่สนใจเอลลี่กลับเข้าห้องของตัวเองนะฮะแต่ที่ไหนได้ครับเมื่อกลับมามองในมุมของโจกลายเป็นว่าเอลลี่ก็เดินกลับมานะครับแล้วก็กลับมาคุยกันจริงๆจังๆนะฮะเพื่อที่จะหาคำตอบจากใจนะครับซึ่งตอนนั้นเหมือนเอลลี่เองก็รับรู้แล้วว่าคือยังไงโจก็คงจะเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อเธอนะฮะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เธอต้องการคือขอแค่ครั้งเดียวในงานที่พูดความจริงได้ไหมเพราะเหตุใดทำไมฉันถึงรอดมาได้และทำไมฉันถึงยังอยู่จนถึงจุดนี้ได้อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งซีนนั้นมันก็เป็นซีนที่โอ้โหคือก็สะเทือนใจสะเทือนอารมณ์นะฮะและการแสดงของเปโดรปาสคาลก็ทิ้งท้ายกับซีรีส์ The Last of Us ได้อย่างสุดขั้วจริงๆนะฮะก็ไม่แปลกที่หลายๆคนจะรู้สึกเสียดายในการหายไปของเปโดรปาสคาลหลังจาก EP 6 เป็นต้นไปคราวนี้เรามาพูดถึงตัวละคร 2 ตัวละครที่สำคัญมากๆไม่ว่าจะเป็นเบลล่าแรมซี่เอลลี่หรือแคทลีนดิเวอร์แอบบี้ตัวละครหนึ่งเป็นตัวละครที่เราติดตามมาตลอดซีซั่น1มาถึงซีซั่น2ส่วนอีกหนึ่งตัวละครเพิ่งเข้ามาในจังหวะในสมการนี้แต่ก็เป็นความตึงเอาเรื่องเลยซึ่งอันนี้เราก็มาพูดกันตรงๆนะว่าความเหมาะสมของนักแสดงเป็นยังไงแน่นอนผมกล้าพูดได้เลยว่ายังไงอ่ะคือด้วยความที่เราอยู่กับเบลล่าแรมซี่มาตั้งแต่ซีซั่นที่1เราผูกพันกับความเป็นเอลลี่ของเธอมาเรียบร้อยแล้วฉะนั้นในส่วนตัวของผมผมรู้สึกว่าผมไม่มีประเด็นผมไม่มีปัญหาที่คนจะรู้สึกว่าบางคนก็จะมาเอาแคทลินดิเวอร์มาเปรียบเทียบว่าแบบถ้าเกิดแคทลินดิเวอร์เป็นเอลลี่ก็คงดีสินะผมไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยโอเคหลายๆคนจะบอกว่าหน้าละม้ายคล้ายคลึงกันก็เข้าใจได้แต่ผมแค่รู้สึกว่าความละม้ายเมื่อเทียบกับคนที่ถือ holding ตัวละครนี้มาแต่ต้นน่ะผมอะมองเบลล่าแรมซี่เป็นเอลลี่ในฉบับซีรีส์ไปเรียบร้อยแล้วแต่ขณะเดียวกันเมื่อเรามามองภาพของการแสดงแคทลีนดิเวอร์ที่มันเป็นแอบบี้เนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่แน่นอนมันมีความรู้สึกผูกใจเจ็บอยู่นั้นแน่นอนแต่ขณะเดียวกันถามว่ามันเป็นตัวละครที่มันแสดงด้านของความ หวั่นไหวไหมแสดงถึงความรู้สึกไม่มั่นคงไหมผมว่ามันก็ยังมีสิ่งนั้นออกมาจากการแสดงของแคทลีนดีเวอร์เช่นเดียวกัน ซึ่งโอเคแคทลีนดีเวอร์อาจจะยังออกมาไม่ได้เยอะมาก แต่รอดูกันได้เลยครับซีซั่น3นะฮะบทเธอเป็นบทสำคัญแน่ๆนะครับคราวนี้ผมมาพูดถึงจุดที่ขออนุญาต spoil นิดนึงแล้วกันนะครับอันนี้เราพูด spoil สำหรับตัว EP ที่ 7 ถ้าเกิดใครหลายคนดูแล้วก็มาฟังกันต่อได้ แต่ถ้าเกิดยังผมแนะนำว่าเลี่ยงไปก่อนนะครับฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือสิ่งที่มันนำพาไปสู่ซีซั่นที่3นะฮะซึ่งต้องบอกได้เลยว่าสำหรับคนที่ดูซีรีส์มาอย่างเดียวเลยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นผมเชื่อว่าหลายคนจะรู้สึก งงมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเอลลี่ยังไงต่อเอลลี่มองเหรอผมยังไม่พูดแล้วกันว่าเอลลี่มองไม่มองอะไรยังไงแต่ผมจะพูดอย่างนี้ว่าด้วยความที่ผ่านเกมมาแล้วอะฉะนั้นแล้วผมโคตรเข้าใจเลยมันเหมือนทิ้งดิ่งอะฮะทิ้งดิ่งจบแบบ cliffhanger ที่แบบว่าโป้งแล้วก็จอดับแล้วตัดภาพคล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในซีรีส์แหละในตอนสุดท้ายเนี่ยแหละนะฮะมันทำให้เราอึ้ง <laughs> มันทำให้เรางงแต่ขณะเดียวกันมันก็ทำให้เราเหมือนกับว่าพร้อมที่จะเปิดใจในการที่จะรับรู้อีกมุมมองหนึ่งแหละเพราะสิ่งที่ผมพูดได้เลยว่าตัวละครแอบบี้เนี่ยมันน่าสนใจจริงๆนะอ่ะคนในฐานะของคนที่ผ่านการเล่นเกมมาแล้วรู้สึกถึงชะตากรรมที่มันโหดร้ายที่แอบบี้ทำกับโจเนี่ยถามว่ามันเจ็บปวดไงมันก็ยังคงความเจ็บปวดไว้อยู่แหละและการที่เราต้องมาเล่นตัวละครนี้อีกรอบนึงและเป็นเล่นแบบยาวๆเนี่ยโอ้โหแบบมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า conflict ในจิตใจอะครับมันเหมือนเป็นการโต้กันไปโต้กันมาแต่ถามว่าอยากรู้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของแอบบี้มันเป็นยังไงโดยเฉพาะช่วง3วันที่เกิดขึ้นในซีแอตเทิลเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมแอบบี้ถึงอยู่ในอีกที่หนึ่งขณะที่เอลลี่ก็ตามหาไปเสียทั่วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแอบบี้ไปอยู่อีกที่หนึ่งแอบบี้ไปอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่แหละคือสิ่งที่ผมว่ามันคือโยนประเด็นตรงเนี้ยเพื่อที่พาเรารู้สึกว่าไปโฟกัสตัวละครแอบบี้ได้อย่างเต็มที่หลังจากนี้ซึ่งผมเชื่อว่าซีซั่น3เนี่ยมันก็จะเป็นซีซั่นที่แอบบี้ก็จะเป็นตัวละครเด่นเป็นอาจจะเรียกว่าตัวละครนำเลยได้ไหมผมว่าก็คงจะใช่แหละฉะนั้นแล้วช็อกแต่เชื่อผมเถอะครับว่าถ้าเกิดคุณได้รู้จักมุมมองของแอบบี้จริงๆนะฮะโดยเฉพาะคนที่ผ่านการเล่นเกมมาเนี่ยมันหนักหน่วงกว่าด้วยซ้ำส่วนคนที่ดูซีรีส์มาด้วยความที่คุณอาจจะพอรู้เบื้องลึกเบื้องหลังรู้ความในใจของแอบบี้ที่มากกว่าตอนเล่นเกมแหละผมเลยรู้สึกว่าเอาจริงอ่ะคุณน่าจะเปิดรับการอยากรู้เรื่องของแอบบี้ไม่ต่างจากคนเล่นเกมแหละซึ่งฉะนั้นแล้วนะครับก็รอดูกันซีซั่นที่3ซึ่งแอบบี้ก็น่าจะเป็นตัวละครนำเรื่องใน The Last of Us ส่วนข่าวที่เขาว่าอาจจะมีซีซั่นที่ 4 ผมยังบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเอ๊ะจุดตัดมันจะไปตัดตรงจุดไหน คือโดยโครงสร้างของเกมอะครับมันใหญ่จริงๆ ผมพูดเลยมันใหญ่จริงๆ ตอนที่เล่น part 2เนี่ยมันใหญ่แบบที่มันแบ่งครึ่งแบบที่มันเกิดขึ้นในซีรีส์ได้เลยอะแล้วอีกก้อนที่เขาบอกว่าเคกมาซินก็พูดเกริ่นไว้ว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการแตะออกมาเป็นซีซั่นที่ 4 เอ๊ะแล้วมันจะเล่ายังไงต่อวะ อันนี้ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับยังคิดไม่ออกว่าเขาจะไปตัดตอนนัดตรงจุดไหนเพราะก็พูดตรงว่า part เรื่องของแอบบี้หลังจากเนี้ยมันก็เพื่ออะไรเพื่อที่จะพาแอบบี้กลับมาเจอกับเอลลี่อีกรอบหนึ่งที่ location โรงละครเนี่ยแหละนะครับฉะนั้นแล้วผมไม่ทราบเหมือนกันว่าซีซั่น4มันจะเล่าจากตรงไหน นะครับหรือมันเป็นการต่อยอดประเด็นบางประเด็นที่มันอาจจะไม่ถูกเล่าในเกมก็เป็นได้เช่นกันนะฮะก็รอดูแล้วกันว่าเขาจะคิดแผนสำหรับ The Last of Us ซีรีส์นี้ออกมายังไงนะครับและนี่คือความเห็นของผมทั้งหมดต่อ The Last of Us ซีซั่นที่ 2 ผมขอให้คะแนนซีซั่นที่ 2 ที่ 9 เต็ม 10 นะครับผมยังคงเป็นซีรีส์ที่โดยภาพรวมทำออกมาได้เยี่ยมทำออกมาได้ทรงพลังนะฮะแต่เราก็พูดตรงๆว่าในฐานะของผู้ติดตามนะฮะมันก็จะมีบางจังหวะบางตอนที่ผมก็คิดว่ามันน่าจะเล่าได้คมกว่านี้มันน่าจะเล่าได้ดีกว่านี้นะฮะโดยเฉพาะผมก็เชื่อว่านิวดักแมนเนี่ยเขาพยายามแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในเกมไปแล้วล่ะแต่มันก็ยังมีจุดพลาดจุดที่ <laughs> หลุดมาได้นะครับก็ฉะนั้นนะครับยังไงผมก็ยังยืนยันว่า The Last of Us เป็นหนึ่งในของดีที่ควรมีโอกาสได้ดูใน HBO Max นะฮะต้องพูดเขาเต็มๆเลยนะตอนนี้เขาจะไม่ชื่อ Max เดียวดายแล้วเขาจะมี HBO กลับมาอยู่หน้า Max นะครับผมไปดูกันได้นะครับใน HBO Max นะครับกับ The Last of Us ทั้ง 2 ซีซั่นและรอซีซั่นที่ 3 <laughs> อีก 2 ปีเนี่ยไม่รู้ว่าเอ๊ะแคทลินดีเวอร์นี่คือไม่มีคิวถ่ายเหรอคิวแน่นเหรอ <laughs> ทำไมถึงเจออีกที 2027 เลย อ่ะไม่เป็นไรรอกันไปนะครับก็อาจจะโดนแขวนเท้งเต้งไว้แบบนานหน่อยนะฮะแต่เชื่อเหอะถ้าเกิดเขาอาจจะมีการต้องปรับการเล่าเรื่องอาจจะหาจุดที่เข้มข้นขึ้นนะฮะทำยังไงให้คนยอมรับตัวละครแอบบี้ได้มากกว่านี้อ่ะก็ดูกันนะครับว่าเขาจะทำโจทย์ตรงนี้สำเร็จไหมนะครับสำหรับซีซั่นที่ 3 นะครับและนี่คือทั้งหมดของ Nerd Review สำหรับ The Last of Us Season 2 ครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ